สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสัปเหร่อครัวแตกนะคะ นี่ แตกแล้วค่ะ FC แตก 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 หัก เขาเอิ้นอีหยังเกาะ โอ้ย ได้ของใหม่เลยวะ แดงเถือกเลยทีนี้ นี่เธอเห็นแนวกวักเธอบ่ คิดเบิ่งว่าแนวกวักเธออะ จนมันได้เป็นรูปร่างเนี่ย
ทำไม
กำ
มันเข้ามาส้นกันบ่
ไม่รู้อะ แต่ที่รู้คือมันหักออกมาแล้ว
มันหักมาอยู่ในไหน
ไม่รู้ ตอนดึงฟางออกมาเห็นแต่มันอยู่ข้างในเนี่ย ข้างในตรงที่มันกวักฟางเข้าไปอะ เขาดึงฟางออกมา มันก็ตกโค้งลงมาเลย เนี่ย ที่เธอบอกให้เอาเฟี้ยงออก มันก็ตกปุ๊กลงมา หมุนไปทางไหน
ไปทางที่มันหมุนง่ายๆ เอาหมุนดู เดินหน้า เอาไปเอาแก๊สตัวนั้นเนาะ
ได้ยัง
เอ๊ะ
พอยัง
อีก
อยากไปกับแก๊ส
เออ
แก๊สเอาไปทอดไข่กินข้าวเที่ยงอยู่ครับ โอ้
ผู้ซอยบ้านนี้นี่จมเป็นเป็นเด้อ
เบา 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 มา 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 มา
กล้ามข่อยก็เลยสิขึ้น ได้ยัง เอาละ มันกลับคืนเด้อ มือเด้อ อย่าล้วงเข้าไปเด้อ <laughs> ชิ้นส่วน ผู้ช่วยรับจบ เขาก็เลยสิละอันไล่ออกจากการเป็นผู้ซอยเนาะ เขาก็เลยสิปลดเพิ่น ย้อนว่าไปประชุมนำเขาหลาย
นี่ต้องเร่งหาเงินครับ ว่าถ้าหาเสียง
หาเสียง <laughs> เป็นหยัง สิเป็นหยัง สิเป็น สส บ่ สิลง สส ติ อ่ะ มันคือบ่มีแก๊ส ป๊าด อันแนว อันล็อกอันนี้เพิ่น เอาปลายใบแท็กข่อยไว้เด้อ เอาตัวนับอันนี้มันก็เคียงแห้งนะ81เอาตอนนี้87แล้วครับ รู้สาเหตุหรือยังว่าทำไมมันถึงหัก
รู้แล้ว
เป็นเพราะ
มันเบี้ยว
มันเบี้ยว
มันไอไม่เข้าไอไม่ขึ้นไปไม่ตรงรูมัน
เนี่ยอันนี้ก็ไม่ตรงแล้วเนี่ย มันเอียงมาทางซ้าย ให้มันเยิบมาทางขวาเนี่ย ห้อยรถเกียวบานี้เล่นเท่าโหดอีหลีวะ จนว่าอันนี้เขาหัก
เอาเบอร์19ให้เราหน่อย
กระโหดโพด
อยู่ตรงนั้น
อยู่ตรงไหน
อยู่ตรงนั้น ในกระป๋อง
ในกระป๋องกระแป๋ง เหม็นนะฮะ19อ้าวไหนล่ะ18คือไม่เห็นมี19เลยคือมีแต่18กับ24กับ25เอ้ย26อันนี้เจอแล้ว19อ่ะ โป๋งเป๋งผู้ซอยบอกเสื้อเมาก็ได้ซ้ำนี่ ผู้ซอยว่า
ขี่กระติ้วตัวนี้
เอียง
ของสนิทขี่กระติ้วระดับไป ยกมาจากศูนย์ อัดเสียงเลยเฉพาะเนาะ
โอ้ย แล้วไปตัดเห็นอย่างนั้น ที่ตัดเห็นอีหยังอีก
ก็ เราไม่มีตังค์ซื้อเรามีตังค์ซื้อแค่ข้างเดียว
ปานนั่นนะ
อีกข้างนึงเราไม่มีใจซื้อ
เราต้องเอาไฟลนเอา
เราต้องดัดแปลงซ่อมแซมกัน
ซ่อมแซมซ่อมแซม จะเป็นจะเฮ็ดบาปรถข่อย อันเท่าแก่นี่ก็ที่ซื้อมาสองกับว่าสองรถ ขึ้นลงสองทีสีถลอกหมด ไม่ตรง ขวาอีกนิดนึง ไม่ตรงนะคะ ไม่ตรง ใช่ไหมให้มันอยู่ตรงกลางใช่ไหม กลมไปกลมมาเดี๋ยวหัวกระถืออันนั้น แรกๆนี้ซ่อมรถดัดฟางไม่เป็นอีกหน่อยก็จะจบด็อกเตอร์แล้ว
มันก็ถูก
อะไรนะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นหมองมาแล้ว
เบิดปี เห็นอยู่เบิดปี หยับมาอีก
มีค้อนไหม
ค้อนอยู่ไหนอะ มันต้องขยับมาอีกน้อยนึง เข้าใจไหมว่ามันถูกอะมันถึก เออ อันนี้อยู่ตรงกลาง
ถูกป่ะ
ไม่ แต่ว่ามันไปฟังทางซ้าย
ใส่มาแห้งป่ะ
บอปานใด บอถือกับถูคือจังอยู่ทางขวาบางหันนี่ไหม เอ้า บัดยิ่งน็อตแล้วมันคือดึงมาทางนี้ น่ะ
เข้า
เออ มันถูทางซ้าย บัดยิงน็อตแล้วมันมาถูทางซ้ายเลย
หูแล้ว ถูหางคุณบ่
บ่ถู
ข้างหางนี้แห้งบ่
บ่ห่างปานใด
มั่วหรือเปล่าเนี่ยกูเดาเอาเลย
ไม่มั่ว <laughs>
โอ้โห รับจบครับรับจบ
รับจบ สอสัปเหร่อเจริญการช่าง
ได้ไหมไปยัง
มาทางขวาแล้ว เนี่ย ไหนๆลองดันขึ้นมาดิ ดันขึ้นมาให้มันสุดเลยดิ มันก็จะเข้าล็อกตรงนั้นมันใช่ไหม
บอกว่าแต่มันมาถูสองขาเนี่ยมันถูบ่
ดึง มันไอตอนขึ้นตอนลงมันก็ไม่ถูหรอกแต่พอตอนมันสุดนะมันโดน
โดนอะไร
ไหนลองดึงขึ้นมาให้มันสุดดิน่ะ มันโดน ไหนเอาใหม่เอาลงมาใหม่
เอา
เอาขึ้นใหม่ มันขึ้นข้างบน
มันโดนด้านข้างไหม
ไม่โดน
โดนไหม
ไม่โดน
ไม่โดนเลยใช่ไหม
ใช่ไหนเอาใหม่อีกทีหนึ่ง
แน่กับเบิ้งแต่ว่ามันถืออันหูสองข้างนี่มันถูบ่
ลองใหม่อีกทีหนึ่งเอามาลงใหม่ ขึ้นใหม่
โอ้บ่ได้เรื่องกูเบิ้ง
<laughs> น่ะมันก็ไม่โดน
ก็แค่นั้นเองก็ว่าไม่โดนก็ว่าไม่โดน
เอาก็เพื่อความชัวร์ไงก็ให้เอาขึ้นเอาลงมา <laughs> อย่าเด้อของเขามีหลายตาเลยนี่เขาถ่ายคลิปน้ำเด้ เห็นไหมแต่มันไปโดนข้างบนไอ้ข้างบนน่ะมันชิดข้างขวาเห็นปะ แต่ว่าไอ้ข้างล่างมันไม่ชิดแต่มันไปชิดตอนที่มันกำลังจะขึ้นมันเลยดังกึ่งกึ่ง แม่นบอลูกพี่
ไม่ยากไม่ยาก
เอาละถามผู้รู้นะถามผู้รู้ ทางนี้มีแต่ผู้เดา ไม่มีผู้รู้สักคน มีแต่มั่ว นิ่มมาเลย ใช้ระบบจับจูด ต่อเข้าไป อยากให้มันเอียงมาไหนตอกไปทางนั้น ตอกอย่างเดียวแล้ว น่ะ
ชนข้างขวาเหมือนเดิม
เย่ใช่แล้ว มันต่ำถึงๆน่ะ ตอก ไอ้ตรงไอ้ข้างบนน่ะมันจะอยู่กลางไอ้อันนี้พอดีเลยอันนี้ชนตรงกลางพอดีเลย กลางหัวมันอะ
มันต้องตั้งอีกรอบนึง
ถ้าหัวคนนี่แตกแล้วเนี่ยเห็นนะ ตุ๊บ มันโดนตรงกลางแล้วมันก็ขึ้นตกไปถูไปเลย ดูสีมันนี่ถลอกปอกเปิกหมดแล้ว นั่นแหละ หรือว่าไอ้ตรงนี้มันงอเข้าเกินวะ ไอ้แผ่นอันเนี้ยเอาแก๊สลนแล้วก็ดันออกมาแม่งเลย ได้ไหม ไม่ได้ ไม่ไหวนะไม่ไหวแบบนี้ ถามผู้รู้ค่ะถามผู้รู้ ผู้ใดหู้ พอแล้วพอแล้วเอาใหม่พอแล้วเอาขึ้นใหม่ดิ เหมือนเดิม ให้มันไปทางเนี้ยไอตอนเมื่อกี้ตอนที่ยังไม่ได้ยิงน็อตอะมันพอดีแล้ว แต่พอยิงน็อตปุ๊บมันดึงไปทางขวาใหม่เหมือนเดิม
หาแนวห้องหนาอยู่
เห็นไหมยิ่งยิงน็อตมันยิ่งไปทางขวา
ใช่ไหม
อืม อ่ะ ผู้ใดหูบอกนะเด้อ
อันนี้ได้กันเก่า
เอาใหม่เอาใหม่แก้ใหม่แก้ใหม่